สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีธนู คลิปนี้เป็นคลิปรักสามเส้าของชาวธนู ในช่วง หก เดือนแรกของปี หกแปด นะคะ มกราคมไปจนถึงมิถุนายนนะคะ หก เดือน คนที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือคนที่เกิดในราศีธนู ราศีธนูคือเกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่จริงๆแล้วช่องเราจะเน้นที่ลัคนาก่อนนะคะ ส่วนใครไม่ทราบลัคนาก็ดูตามราศีก็ได้ หรือจะดูทั้งสองอันควบคู่กันก็ได้ไม่เป็นไร การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรง เรื่องราวของคนสามฝ่ายนี้เกิดสลับด้านกันก็ได้ด้วยนะคะ เป็นการอ่านภาพรวมมันไม่สามารถเฉพาะเจาะจงหรือว่าฟันธงอะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากไม่ใช่การเปิดไพ่ส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลย จะเกิดอะไรขึ้นขอไพ่กับชาวลัคนาธนูและราศีธนู สี่ใบค่ะ หก เดือนแรกของปี หกแปด จะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีรักสามเส้า ไพ่ธนูนะคะ สองเหรียญ ว้าว ไพ่ธนู ไพ่ธนู มองเห็นความห่างไกลระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะคะ บางคู่อยู่ไกลกันเนาะ บางคนอาจจะอยู่ข้ามแดนต่างประเทศเลยก็ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นแฟนเราหรือคนที่สามก็ได้นะ อันนี้ในกรณีหนึ่งนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งไม่ได้ไกลกันเลย มันแค่ไกลทางด้านความรู้สึก ตัวก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ บางคู่บางคนอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ความรู้สึกมันรู้สึกเหงา รู้สึกห่างเหินอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามีการ แอบติดตามแอบเช็คหรือว่าดูความเคลื่อนไหวของกันและกันอยู่นะ ธนูอาจจะเป็นฝ่ายส่องเขาอยู่ก็ได้นะคะ มีความลังเลเกิดขึ้นในหกเดือนนี้ว่าจะเอายังไงต่อนะคะ บางครั้งคุณก็อยากจะไปต่อ แต่บางครั้งคุณก็มันเคว้งในใจอ่ะ มันก็อยากหยุดในบางทีอ่ะ แต่ผู้อ่านมองว่าน่าจะยังไม่เลิกกันได้ มีการวนกลับมา มีการเลิกเลิกรักรักเลิกเลิกรักรักประมาณนี้ แล้วตัวเราเองก็เกิดความลังเลด้วยในส่วนหนึ่งเป็นการรอตัดสินใจแต่คุณยังไม่ตัดสินใจอ่ะ พอเราเงียบเขาก็ส่งข่าวมา พอเขาเงียบเราก็แอบ สื่อสารไปหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ มันเป็นวนๆเวียนๆอยู่แบบเนี้ย รักสามเส้าจะยังดำเนินต่อไปนะคะ ยัง ยังไม่มีจุดสิ้นสุดอ่ะ ยังไม่มีที่จบนะคะ เดินหน้าต่อในบรรยากาศเหงาๆบางทีเนาะ เออ ไพ่ฤาษีนะคะ คิดอะไรเงียบๆ สุขุมขึ้นเยอะเลยนะคะคุณมีความสุขุมแม้ว่าในใจบางครั้งอยากจะพูดอะไรออกไปมากมาย มีถ้อยคำที่แบบอยากจะฉะออกไปมาก แต่คุณเลือกเก็บอ่ะ คุณเลือกกลืนกลับเข้าไปนะคะ แล้วก็รอดูต่อไปอีกอะไรประมาณเนี้ย เออ ควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างดี สภาพจิตใจบางครั้งอารมณ์ร้อนบางครั้งใจร้อนบางครั้งแบบหงุดหงิดบางครั้งอยากจะแบบเต็มที่เต็มเหนียวอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เลือกที่จะเงียบกลบ เอาความเงียบมากลบแทน นะคะ แล้วก็รอตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งรอดูดีๆก่อน คุณต้องการการตัดสินใจที่ เอาให้ชัวร์ก่อนว่าจะยังไงแน่ผลกระทบเกิดอะไรขึ้นบ้าง เออ ก็เลยเหมือนกับตัดสินใจนาน ชั่งใจเยอะในช่วงนี้ก็เลยยังไม่ตัดสินใจอะไรซะดีกว่า ไพ่ของเขาค่ะ สี่ใบ คนรักของธนูนะคะ คนรักของธนูเป็นยังไงบ้างคะ เขาได้ไพ่คล้ายกับธนูเลยอะ ใบแรกเนี่ยค่ะ ของคุณเป็นสองเหรียญเนาะ การหมุน การวน การลังเล การถ่ายเท การตัดสินใจ แต่ยังไม่ตัดสินใจนะ เป็นการคิดไปคิดมาอะไรเงี้ย ของเขาเป็น The Star เขาก็ไม่ตัดสินใจ ถ่ายเทไปถ่ายเทมา อยู่เงียบๆ และพยายาม ให้เวลาเยียวยารักษาทุกอย่าง ประมาณนั้นของเขานะคะ ใบที่สองคุณได้เด็กดาบ แล้วเขาได้อัศวินดาบอะ ดูสิ ไพ่เหมือนกันเลยอะนะคะ คุณเป็นเด็กดาบ เขาเป็นอัศวินดาบ นั่นแปลว่ามันยังมีการส่องกันอยู่ ยังมีการพยายามที่จะสื่อสารกันอยู่นะคะ ยังไม่มีการเลิกอะ ถ้าเป็นสองใบนี้ ใบที่สามคุณเป็นพระฤาษีปลีกตัวไปอยู่เงียบๆ เหงาๆ ของเขาเป็นหกดาบ หกดาบคือล่องเรือไปตามลำพัง เงียบๆ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ แต่เพราะความเหนื่อยทำให้อยากที่จะพักผ่อน แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยา ให้เวลาช่วยบรรเทาให้เรื่องที่มันร้อนๆเนี่ยมันเย็นลงนะคะ อาศัยเวลานะคะ ใบที่สี่ของเขาเป็น อ่า ของคุณเป็นสามไม้เท้า การเดินหน้าต่อ การยืนระยะ และการรอดูสถานการณ์ในภายภาคหน้า ยังไม่มีการจบ และของเขาเป็นอัศวินถ้วยอะนะคะ ถ้วยคือความรัก ความรักที่มันล้มลงไป มันแช่อยู่ในน้ำ แล้วเขาอะไม่ยอมไปไหน เขายืนเฝ้ามองอยู่ดูอยู่อะนะคะ หรือเขาอาจจะไปแล้ว แล้วเขาวนกลับมา กลับมาหยุดอยู่ที่ถ้วยใบเดิม กลับมายืนดูความสัมพันธ์อันเดิม แล้วยังไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไร หรือเขาอาจจะทำอะไรยังไม่ได้ในตอนนี้ก็ไม่รู้นะ แต่มันไม่มีการตัดสินใจทำอะไรเกิดขึ้นเลย นอกจากการปล่อยให้เวลาเป็นเครื่อง ช่วยเยียวยาในสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ไพ่คล้ายกันเลยทั้งสอง ทั้งสองฝ่าย มาดูบุคคลที่สามบ้างนะคะ Emperor สี่ถ้วย เด็กเหรียญ เขาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย และพยายามที่จะหาทางออก พยายามที่จะเคลียร์ พยายามที่จะคุยแล้ว ดูเหนื่อยๆกันทั้งสามฝ่ายเลยนะคะ อืม แต่ว่าตัดความสัมพันธ์จบไหมก็ยังไม่จบ แต่มีไพ่ของการคุย การเคลียร์ หรือการรอการตัดสิน หนึ่ง มันคือความหนักแน่นกับที่ยืนจุดยืนของตัวเอง ฉันยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกให้เธอมาอยู่กับฉันนะ แต่ฉันจะประคองสถานการณ์แบบนี้เอาไว้ก่อนเขาก็ยังไม่ได้เลือกคนนี้นะ เขาก็ยังไม่ได้เลือกแฟนของธนูนะ แต่มีการคบหา มี แต่ว่าเขาเองก็ยังไม่เลือก ก็เลยประคองความสัมพันธ์แบบเนี้ยให้อยู่แบบเนี้ยต่อไปก่อน แฟนของธนูก็เลือกไม่ได้ ปล่อยให้เวลาเยียวยา คนที่สามก็ยังไม่เลือกทางเดินที่ชัดเจน มาขยายที่ไพ่ของธนูขยายสามใบ สามใบพอ หนึ่งไม้การเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่หรือเปล่า อู่ได้ไพ่ใบเดียวกันกับคนที่สาม ต่างคนต่างเป็นราชินีดาบ คือการไม่ยอมแพ้ ไม่มีใครที่จะเลิกสักฝ่าย อีกหนึ่งใบของเนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์จะต้องดำเนินต่อ พัฒนาต่อ การต่อยอด การเดินหน้าต่อ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจ และแฟนของเราเองก็เลือกอะไรตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรก็ยังไม่ได้ คนที่สามเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกคนนี้จริงจัง มาดูไพ่ของแฟนคุณเพิ่มสามใบนะคะ แฟนของธนูนะคะ ไม่เคยเอาใบที่อยู่ข้างหน้าสักที เขาไม่ยอมเลิกเขาเป็นสองไม้คุณเป็นสามไม้ มันคือการจำเป็นหรือจงใจที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ย คงอยู่ต่อไป บางเคสนะคะ มีใครคนหนึ่งอยู่ทางไกล อาจจะคนละซีกโลกก็ได้เนี่ยสองดาบเห็นไหม เขาได้สองไม้เขาได้สองดาบ มันเป็นการ ไม่ยอมตัดสินใจ แล้วคุณมาได้สองเหรียญอีก นะคะ ถือไปทั้งสองทาง ประคองไว้ทั้งสองฝ่าย ไม่ยอมเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สองดาบมาไม่ตัดสินใจอะไรละค่ะ สองดาบอะ เป็นการแบบว่าอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆแบบเนี้ย รอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ เออ ว่าโมเมนตัมจะเบี่ยงไปทางไหน ฉันยังไม่เลือกใคร ฉันยังไม่ตัดสินใจอะไรนะคะ ใบสุดท้ายของเขาค่ะ แฟนของธนูค่ะ ความรัก ความผูกพันก็ได้ คือความผูกพัน ความเป็นครอบครัว ภาระครอบครัว สัมพันธ์ครอบครัว สัญญิงสัญญาของครอบครัว หรือแปลอีกด้านหนึ่งมันคือความหวังของเขา ที่เขาหวังว่าสุดท้ายแล้วปัญหาเนี้ย เนี่ยใบแรกของเขาดูชิลอ่ะ เขาเป็น The Star น่ะ เขาไม่ยอมตัดสินใจอะไร แล้วปล่อยให้ทุกอย่างมัน โฟลว์ มันไหล มันไปเรื่อยๆตามกาลเวลา เพราะว่าเขาคิดว่าวันหนึ่งอ่ะ ทุกอย่างต้องจบลงด้วยดี คนที่เหลือเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของเขาใครก็คือคนนั้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยไม่ยอมตัดสินใจอะไร ผู้อ่านก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าสิบถ้วยเนี้ยความรักความผูกพันเนี้ย เขาอะมีให้ธนูหรือเขามีให้คนที่สาม แต่จากไพ่ที่ไม่มีใครเลือกใครเลย ก็เลยตีว่าเขาน่าจะผูกพันทั้งคู่ รักทั้งสองฝ่าย แล้วมีไพ่ของความอาลัยอาวรณ์ ถ้าจะทิ้งใครคนใดคนหนึ่งไปอาจจะรู้สึก เศร้าเสียใจหรืออะไรเงี้ย ก็เลยยังทิ้งไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจอะไรไม่ได้สักทีเป็นสองดาบ อ่ะ มาดูคนที่สาม ห้าเหรียญ เขาดูสิ่งหน้าได้สองดาบเหมือนกันเลยอะ ได้สองดาบเหมือนเหมือนแฟนของธนูเลยนะคะ ไพ่สองดาบคือการไม่ตัดสินใจ ไม่มีใครตัดสินใจอะไรเลย รอฟังข่าวม้ากำลังมาส่งข่าว จะส่งข่าวว่ายังไงก็เออตามนั้น แต่ฉันยังไม่ตัดสินใจเลือกอะไรนะคะ อืม อีกของเขาเดี๋ยวนะ อ่า ของเขาหนึ่งแล้วเนาะ ขออีกสองใบนะคะ คนที่สาม แปดไม้เท้าเนี่ยค่ะ อยู่นิ่งๆ เอ้ย อันนี้สิ อยู่นิ่งๆ รอฟังข่าวไปเรื่อยๆ ใครจะส่งสาร ใครจะเลือก ใครจะทำอะไรยังไงก็บอกฉันแล้วกัน <laughs> ฉันจะอยู่ที่ตั้งของฉันแบบนี้แหละ นะคะ ดูเซ็งๆท้อๆด้วยนะ มันมีไพ่ห้าเหรียญเมื่อกี้นะคะ ดู ดูเหมือนเหนื่อยหน่ายอะ เหนื่อยหน่ายกับความรักอะ เหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์อะ แล้วก็เลย รู้สึกว่าแบบ ไม่ต้องอะไรหรอก อยู่เฉยๆแบบนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย ขอจริงๆสามใบแล้วนะ แต่ขอดูอีกหนึ่งใบของคนที่สามนะคะ เนี่ย ไม่ยอมตัดสินใจอะไร เผชิญปัญหาเดิมๆ แล้วก็อยู่แบบนี้ ไพ่เก้าไม้เท้าแบบสำหรับเนี้ย เขาไม่ยอมเลือกอะไรเลย หมีกำลังจะมาตะปบอ่ะ กำลังจะมากินเขาอ่ะ แต่เขาก็แบบ จะเลือกวิ่งก็ไม่วิ่ง จะทะลุไม้ออกมาหนีหมีมาก็ไม่ จะสู้กับหมีก็ไม่สู้ จะทำอะไรก็ไม่ทำอะไรสักอย่าง แบบเนี้ย ไพ่สรุปของเราก็เลยได้แบบนี้ เรื่องราว หก เดือนนี้ของชาวธนู หก เดือน เอ่อ ของปี หกแปด นะคะ หก เดือนแรกนะ อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ หนึ่งใบปิดท้ายให้กับธนูค่ะ โดดๆเลย สรุปฟันธงให้กับชาวธนูไม่เลือกไม่ตัดสินใจไม่จบไม่อะไร ไม่ไปหน้าไม่มาหลังเลยใช่ไหม หรือจะยังไงคะ หนึ่งใบปิดท้ายของธนูค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่กับตัวเองไปเรื่อยๆ เงียบๆเหงาๆอ่ะ ไพ่ฤาษีคุณอยู่ไหนเนี่ยค่ะ เงียบๆเหงาๆ อยู่แบบ เออ เธอไม่เลือก ฉันก็ไม่เลือก อีกคนก็ไม่รู้ ไม่รู้จะเอายังไง งั้นก็อยู่อย่างเงี้ย ก็อยู่มุมตามลำพังเงียบๆ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย มันเป็นต่างคนต่างเงียบอ่ะ <laughs> ต่างคนต่างอยู่ที่ตั้งของตัวเอง แล้วก็รอฟังข่าว ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีธนูนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงขออภัยด้วยนะคะ คำทำนายหากไม่ถูกใจหรืออะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ